มานี่
แล้ว แล้ว
แล้วหมดแล้ว หมดแล้ว เอามาใหม่ต่อไปในตะกร้าเลยคุณเคยเอาในตะกร้ามาใหม่เด้อ จ้ะอยากไปเอามาเลยไป เห็นปะ What's your name? เวลาฝรั่งเขาพูดกัน ตาดู หูฟัง มือสัมผัส ตาดู หูเขาก็ฟัง มือ <laughs> มือกิน no
ไก่
จ้าจอไก่กอไก่กอไก่โอ้กอไก่ เดี๋ยวเสร็จเขาออกมาเล็ดนอกเพราะว่าเสียน ตัดผมใหม่เขาก่อน สีเล็มผมให้เขาก่อน มันเมื่อวานนี้มันยังไม่เรียบร้อย มันยังไม่สวย สิว่าย้าย แตนนั่น ทายตะลูป นี่ตะลูปน้องพลอยเห็นปะ น้องพลอยสิอยู่น้ำยาย น้องเพชรสิอยู่น้ำยายบี บานี้ส่วนมากนี่ น้องเพชรนั่นสิบ่ค่อยมักกล้อง แต่ก็เล่นอยู่เด้ ยามเล่นก็เล่นอยู่ บานี้
แล้ว แล้ว
แล้วหมดแล้ว หมดแล้ว เอามาใหม่ต่อไปในตะกร้าเลยคุณเคยเอาในตะกร้ามาใหม่เด้อ จ้ะอยากไปเอามาเลยไป เห็นปะ บอกได้ล่ะ ขันเขายืนเขาเป็นน้ำเขาเว้าเด้เขาเว้าดูเขานั่นดูเขาก็เก่งเล็กน้อยเขาสิฉลาด พัฒนาการเนาะ ช่วงนี้ก็อยู่น้ำย้ายก่อน เว้า เฮ็ด น้ำเฮียนน้ำซานก่อนจะน้อยไปเรียนนี่ก็สิเป็นอีกแบบนึง เขาไปโรงเรียนเขาก็สิ เก่งทางภาษาเก่งทาง วิชา ช่วงนี้ก็อยู่น้ำย้ายเขาก่อน เขาจักพ่อจักแม่จักยายจัก คำว่าเอิ้นพ่อ เอิ้นแม่ เอิ้นตาเอิ้นยายเอิ้นป้าเขาจักเราเด้ นี่ล่ะ โอ้ยหลาวมึงนกเอี้ยงนกเอี้ยงมาหา เอามึงนกเอี้ยงมาหาน้องเพชรน้องเพชรมามึงนกเอี้ยงโอ้ยยายข่อยบ่ทันได้เอาอันนั้นทิ่มอยู่ หอยน้องพลอยหวานนี่ ไปข้างไว้ถึงต้นไม้ มาเบิ่งนกเอี้ยงน้องหลานนกเอี้ยงมาหาแล้วเร็ว ละ น้องเพชรน้องพลอยมาเบิ่งนกเอี้ยง มาแม่ เฮ้ย นกเอี้ยงมานกเอี้ยงมา น้องพลอย โอ้ไปเบิ่ง โอ้แม่นกเอี้ยงไหมลูกแม่ น้องเพชร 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 โอ้ย นกเอี้ยงอยู่นอกคุณแม่ลูกคุณแม่คุณแม่คุณน่ะคุณน่ะน้องเพชร คุณนกเอี้ยง คุณน่ะคุณน่ะ คุณแม่คุณแม่ที่ประตูคุณแม่นกเอี้ยงไหม คุณแม่ลูกคุณแม่ พี่พลอยมาเบิ่งอันนี้พี่พลอยมาเบิ่งนกเอี้ยง พลอย เอ้ย โอ้ยมาเบิ่งนกเอี้ยงนี่นกเอี้ยงนกเอี้ยงมา บ่ได้สนใจข่อยเลยพูดอะ ไปแล้วนกเอี้ยง เอาเขาไว้ให้มันแน่ไว้อันข่อยเอาไว้หันละขายมันกินนี่มันมา เอาข้างไว้เสาวัด นี่นะ หมดแล้ว
ไม่
เอาไหม น้องเพชรก็มาที่ลูกน้องเพชรเอาตะกร้ามาให้ยายเอาให้ ตะกร้ามาตรงนี้นะ ทุกอย่างแล้ว อาบน้ำสระผม นะคะ ดูผมหน้าม้าหนูนะคะ เอา เย้ จิตยาย โอ้ยายบีเพิ่งถูเอาอีกแล้ว ยายบีเพิ่งเช็ดกระจกอีหล่าไปเช็ดกระจกยายบีอีกแล้ว อย่าไปใส่มันเหนียว ยายบีเอ้ยมันด่าคนนะยายบี คนมาเล่นกระจกร้ายอีกแล้ว